ร่วมกับ เสนอ
เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ได้มีพิธีเปิดโครงการโรงไฟฟ้าพลังความร้อนหงสาอย่างเป็นทางการ ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือสปป.ลาว ซึ่งโครงการนี้เป็นโรงไฟฟ้าเทคโนโลยีถ่านหินสะอาด ที่ใช้ถ่านหินลิกไนต์เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า มีกำลังการผลิตรวม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เมกะวัตต์ แบ่งออกเป็น สาม ยูนิต ยูนิตละ หกร้อยยี่สิบหก เมกะวัตต์ ซึ่งโครงการนี้พลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวว่า โรงไฟฟ้าหงสาเป็นโครงการความร่วมมือเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ระหว่างประเทศไทย โดยบริษัทบ้านปูพาวเวอร์จำกัด ถือหุ้นในสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และรัฐวิสาหกิจลาว ถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใต้การดำเนินงานของบริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัด โดยมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เป็นผู้รับซื้อไฟฟ้าจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เมกะวัตต์ และรัฐวิสาหกิจลาว หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ โดยมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันหน่วยผลิตไฟฟ้าหน่วยที่หนึ่งได้เริ่มจ่ายกระแสไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์ ผ่านสายส่ง ห้าร้อย กิโลโวลต์ เข้าสู่สายส่งของกฟผ.เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และหน่วยที่สองได้เริ่มจ่ายกระแสไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนหน่วยที่สามมีกำหนดการที่จะเริ่มเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งนี้โครงการโรงไฟฟ้าหงสาอยู่ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ที่จะซื้อขายไฟฟ้าระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวจำนวน เจ็ดพัน เมกะวัตต์ โดยมีการรับซื้อไฟฟ้าจากสปป.ลาวไปแล้ว สามพันสามร้อยสิบหก เมกะวัตต์ และปัจจุบันมีอีก สี่ โครงการที่ลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าแล้ว และอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งรวมถึงโครงการโรงไฟฟ้าหงสาที่จะจ่ายไฟฟ้าเข้าครบทั้งระบบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นอกจากนี้ยังมีโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำ เซเปียนเซน้ำน้อย สามร้อยห้าสิบสี่ เมกะวัตต์ โครงการน้ำเยียบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า เมกะวัตต์ และโครงการไซยบุรี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์ ซึ่งคาดว่าจะจ่ายไฟฟ้าได้ครบทั้งระบบในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง
ก็นับเป็นความร่วมมือที่สำคัญอีกประการหนึ่งของไทยกับลาว ซึ่งหมายรวมถึงประเทศกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยนะครับที่เราจะมีความเชื่อมโยง เรื่องไฟฟ้าและก็ระบบส่งร่วมกันนะครับการมาเปิดโรงไฟฟ้าหงสาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะประมาณ หกร้อยยี่สิบหก ต่อหนึ่งโรงนะครับมีสามโรงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เมกะวัตต์นะถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาดใหญ่ของเรานะครับ ซึ่งการ ดูแลของบริษัทไทยนะคือบริษัทบ้านปูกับบริษัทราชบุรีโฮลดิ้งเนี่ยซึ่งถือหุ้นคนละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบริษัทรัฐวิสาหกิจของเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็มีการดูแลประชาชนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่มีการย้ายประชาชน การดูแลเรื่องความเป็นอยู่นะครับดูแลเรื่องสวัสดิการมีการสร้างบ้านให้มีการสร้างโรงพยาบาลแล้วก็ดูแลเรื่องการศึกษาของเด็กๆต่างๆรวมทั้งมีความต่อเนื่องในการดูแลจนกว่าจะจบสัมปทาน ยี่สิบห้า ปี ซึ่งสิ่งนี้ทางประเทศลาวก็มีความพึงพอใจนะครับซึ่งบริษัทของไทยเนี่ยเข้ามาดำเนินการในประเทศลาวก็จริงนะใช้ทรัพยากรของลาวก็จริงแต่ก็ดูแลประชาชนลาว ในพื้นที่ที่ก่อสร้างเป็นอย่างดีนะครับซึ่งประเทศลาวโดยท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพลังงานและบ่อแร่ลาวเนี่ยท่านกำปานีเนี่ยก็ชื่นชมกับผมว่าบริษัททั้งสองแห่งเนี่ยคือบ้านปูราชบุรีเนี่ยได้ดำเนินการอย่าง อย่างมีรูปธรรมนะครับแล้วก็สามารถที่ทำให้ประชาชนลาวมีงานทำนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับ ผู้ปฏิบัติหรือระดับวิศวกรรมนะครับวิศวกรนะครับอันนี้ทำให้เขามีความซาบซึ้งต่อประเทศไทยนะครับและการที่เขาได้ ผลิตไฟฟ้าแล้วก็ขายไฟฟ้าให้ประเทศเราเนี่ยเป็นค่อนข้างมากเนี่ยนะครับถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะวัตต์เนี่ย ก็ทำให้รายได้เข้าสู่ประเทศเราใน ยี่สิบห้า ปีเนี่ยคิดเป็นเงินดอลลาร์ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านดอลลาร์คิดเป็นไทยประมาณแปดแสนล้านบาทเพราะฉะนั้นประเทศเราก็จะได้รายได้ส่วนนี้ไปพัฒนาประเทศเพราะฉะนั้นความร่วมมือทั้งสองฝ่ายก็ถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไทยได้รับการใช้ไฟราคาที่ถูกนะครับสองบาทกว่าๆต่อหนึ่งยูนิตนะครับลาวก็ได้เงินจากการขายไฟฟ้ามาพัฒนาประเทศ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ดีแล้วก็เป็นไปด้วยความจริงใจทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ ในโอกาสต่อไปถ้าสามารถเชื่อมโยงได้สู่ในประเทศอาเซียนซึ่งประเทศไทยเนี่ยอยู่ศูนย์กลางของอาเซียน ถ้าเราสามารถมีสายส่งที่มีความต่อเนื่องระหว่างนะครับพม่าไทยลาวกัมพูชาเวียดนามหรือลงไปข้างใต้มาเลเซียสิงคโปร์ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะมีรายได้ในการที่จะเชื่อมโยง ระบบไฟฟ้าเหล่านี้ให้กับกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและก็กลุ่มอาเซียนด้วยกัน
นอกจากนี้ สปป.ลาวยังได้เสนอให้มีการขยาย เอ็ม โอ ยู เพื่อซื้อขายไฟฟ้าระหว่างกันเป็น หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ในอนาคต เนื่องจากยังมีอีกหลายโครงการที่มีศักยภาพ ซึ่งประเทศไทยก็เห็นด้วยที่จะเปิดให้มีการเจรจา เพื่อที่จะเพิ่มการรับซื้อไฟฟ้าจากสปป.ลาวต่อไป ทางด้านคุณรำเหราบัตร กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าตามอายุสัญญาซื้อขายไฟฟ้า ยี่สิบห้า ปีของโครงการโรงไฟฟ้าหงสา ทางกฟผ.จะรับซื้อไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดสองสอง เซนต์ต่อยูนิต โดยในช่วงแรกจะอยู่ที่ประมาณ สอง บาท แต่ราคาขายในฝั่งลาวอาจจะต่ำกว่าเล็กน้อย ทั้งนี้ปริมาณถ่านหินที่สำรองในโครงการหงสาจะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านตัน และคาดว่าจะใช้จริงอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านตัน โดยส่วนที่เหลือประมาณ สองร้อย ล้านตัน ถ้าทางรัฐบาลลาวขยายสัญญา และอนุญาตให้ผลิตได้มากกว่าสัญญา ก็พร้อมที่จะนำถ่านหินส่วนนี้มาผลิต ซึ่งอาจจะขยายกำลังการผลิตไฟฟ้าได้อีกประมาณ หกร้อย เมกะวัตต์ขึ้นไป
ของราชบุรีก็มีส่วนร่วมในการลงทุนนะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของโครงการโรงไฟฟ้าหงสา โรงไฟฟ้าหงสาก็ เป็นโรงไฟฟ้า พลังความร้อนที่ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็เป็นโรงไฟฟ้าที่ โรงไฟฟ้าอยู่ติดกับเหมืองเลย ที่ที่เขาเรียกว่าไมเมาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับโรงไฟฟ้าแม่เมาะที่เราเห็นกันอยู่ครับเป็นไม้เมาเหมือนกัน คุณภาพถ่านก็ใกล้เคียงกันนะจะมีบางส่วนที่มันแตกต่างกันบ้างนะอย่างเช่นความชื้นที่นี่จะสูงกว่าแต่ก็มีข้อดีก็คือมี ซัลเฟอร์น้อยกว่าเกือบเกือบเกือบ มากกว่าเท่าตัวเลยมั้ง
นอกจากนี้บริษัทยังมองหาการลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าอื่นๆในลาว เช่น พลังน้ำ และโซลาร์ฟาร์ม เป็นต้น สำหรับโครงการโรงไฟฟ้าหงสา ถือเป็นโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ตั้งอยู่ในสปป.ลาวโรงแรกที่ขายไฟฟ้าให้กับประเทศไทย เป็นการแสดงให้เห็นว่านอกจากโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่สปป.ลาวมีศักยภาพอย่างมากแล้ว สปป.ลาวยังมีความสามารถในการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินเพื่อขายไฟฟ้าเข้าสู่ประเทศไทยได้อีกด้วย